ถ่ายคลิปอะไรต้องทำไมต้องถ่ายด้วยวะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบอยากออกสื่อนุ้ยชื่อเดฟนะครับชื่อเดฟชื่อเดฟ
เฮ้ย
ชื่อเดฟหยุดโลกครับชื่อเดฟหลังมาหลังมาช่วยกูด้วยหลังมา ด่วนเลย ไปแล้ว
วางไหมเอ้ยระวังบีเยอะเปล่า
กูวิ่งแนบแล้ว
เนี่ยเขาไม่อยากไปบีเลย ไปก่อนได้ทดลองทดลอง ไปมาบีเลยมาบีเลย
เฮ้ยไม่มีใครช่วยพี่บอลเลยเหรอวะ
มาบีมาบีแล้ว เอาไว้เอาไว้ไม่ต้องตามมันนะ
ขวาขวา
เฮ้ยออกไปออกไปกลับมาแอบไปเฉยแอบไปเฉยมันไม่กล้ามาหรอก
ขวาลงล่างมาแล้วลงล่างมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วโอ้ย
เอามันไปแล้วไปบนแล้ว
<laughs>
อะไร เงียบๆกันดิฟังเสียงไม่ออก ก็บอกเขาไงว่ามันอยู่ตรงไหนอ้าวโอ้โหอะไรวะผิดอีก
โอ้ยตายสองไปแล้ว
โอ้โห
บินบินบิน
สัตว์ เฮียอะไรกูก็ผิดตายดีกว่า
<laughs> นี่บอลนี่
อ่า กูไม่ช่วยด้วย กูตายแล้ว
หลังหลังตอนนึง
หลังหลังตัวหลังตัว ล่างล่างขวาล่างขวาสามแยกอะ อ้าวมั่วมั่วอะไรอะจริงๆมันเดินย่องแล้ว เดินเงียบๆดิ
โอ้ยมาเพียบเลย
เชื่อยังเชื่อยัง
ไปมาตาสุดท้ายมา
ไม่เชื่อพี่บอลไม่เชื่อ
เอาจบเอาจบ
เออไม่ทำได้อย่างงี้
อย่าไปทางนั้นเลยพี่เมื่อกี้เดี๋ยวโดนระเบิดเมื่อกี้ เฮ้ยระเบิดมา ร้อยสองเลย
ท่านเอมีไหมพี่บอล
มีมีมีแค่นี้ บนก็มีบนมีมี
มีฮะ
มีหมดเลย
ตายยังท่านเออะ สัตว์ตายแล้วไม่บอกกูกูปาระเบิดลงมาไอ้เหี้ย
วางแล้ววางแล้ววางแล้วโอ้ยตีไฟอันแน่ไม่กินหรอก เย่
ไอ้ตังเลือดยศยัง